ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงงานนี้ทีมชาติไทยซ้อมแรกที่เติร์กเมนิสถาน อิรฟาน-คคนะลั่นขอ 3 แต้มแม้เดินทางไกลเจอหญ้าเทียมก็ตามทีโดยกันนี้ฟุตบอลชายทีมชาติไทยเริ่มซ้อมทันทีที่ถึงเติร์กเมนิสถานนะฮะ ในช่วงก่อนจะดวลกับเจ้าถิ่นศึกคัดเอเชียนคัพ 2027 อิรฟาน-ดอเราะและก็คณะคำยกเปิดเผยความพร้อมและก็ความคาดหวังหลังลุยสนามหญ้าเทียมหวังจะคว้าชัยฝากแฟนบอลไทยในครั้งนี้ให้จงได้โดยฟุตบอลชายทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งแรกหลังเดินทางถึงประเทศเติร์กเมนิสถานเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกรุ๊ปดีนัดที่ 2 ที่จะพบกับเติร์กเมนิสถานที่โกจาสเตเดียมกรุงอัสคาบัตประเทศเติร์กเมนิสถานการฝึกซ้อมครั้งนี้บาสดาเอชิเอสโค้ชชาวญี่ปุ่นนำนักเตะทั้ง 23 คนลงยืดเส้นยืดสายร่างกายก่อนจะเล่นดิงชิงบอลและก็ปิดท้ายด้วยการยืนตำแหน่งโดยใช้เวลา 1 ชั่วโมงโดยก่อนการฝึกซ้อมอิรฟาน-ดอเราะเองก็แบ็กซ้ายของ BG ปทุมกล่าวบอกว่าการเดินทางค่อนข้างจะนานพอสมควรทำให้มีอาการล้าเหนื่อยล้ากันบ้างในขณะนี้ส่วนตัวเองก็มองว่าสภาพอากาศเองก็ไม่ได้แตกต่างจากประเทศไทยมากเรื่องของอาหารการกินหลังจากที่ได้ลองกินมื้อแรกกับทางด้านของทีมก็พอจะกินได้ครับเกมที่เราจะพบกับเติร์กเมนิสถานผมมองว่าอย่างน้อยเราต้องเก็บแต้ม 3 แต้มให้ได้ซะก่อนหรือจะต้องไม่แพ้กลับไปเลยสภาพสนามอาจจะดีในระดับหนึ่งทุกคนเองก็พยายามจะปรับตัวให้ได้เร็วที่สุดในขณะนี้โดยเราได้ซ้อมสนามหญ้าเทียมมาบ้างแล้วในขณะนี้ส่วนตัวคิดว่าการกะจังหวะบอลนั้นตกในครั้งนี้ค่อนข้างจะยาก ต้องจับบอลหลายจังหวะสุดท้ายก็ฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนให้กำลังใจพวกเรากันด้วยทุกคนจะทำเต็มที่เพื่อเก็บ3แต้มในครั้งนี้ส่วนด้านคณะคำยกมิดฟิลด์จากเมืองทองเองก็ได้เปิดเผยบอกว่าเราเองนั้นเตรียมร่างกายให้ดีและก็ฟื้นฟูร่างกายให้เพียงพอเพราะว่าต้องการเดินทางค่อนข้างจะไกลในครั้งนี้การเล่นกับหญ้าเทียมเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ ยากหน่อยนะฮะ เพราะว่าทั้งแข็งและก็หญ้าเป็นแบบที่เราที่ไม่ถนัดด้วยส่วนสภาพอากาศไม่ได้แตกต่างจากที่ไทยมากมายนักการเจอกับเติร์กเมนิสถานเราจะต้องไม่ประมาทคู่แข่งเล่นอย่างเต็มที่ทุกนัดที่ลงสนามโค้ชอิชิอิเน้นย้ำเรื่องแท็กติกซึ่งเราเองต้องเล่นให้ได้ตามแผนเป้าหมายส่วนตัวแล้วจะเก็บชัยชนะในครั้งนี้ให้จงได้เพราะเดินทางมาก็เหนื่อยและก็ไกลด้วยโปรแกรมนัดต่อไปของฟุตบอลชายทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกแมตช์เดย์ที่ 2 พบกับเติร์กเมนิสถานณสนามที่อัสคาบัตสเตเดียมวันที่ 10 มิถุนายนเวลา 22 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport และก็ True Vision Now ในขณะนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอิมแจมยองชื่นชมทีมชาติเกาหลีใต้หลังผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายบอลโลกไปได้โดยอิมแจมยองประธานาธิบดีเกาหลีใต้ได้กล่าวชื่นชมนะฮะทีมชาติเกาหลีใต้ที่สามารถจะตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายศึกฟุตบอลโลกปี 2026 ที่ประเทศแคนาดาเม็กซิโกและก็สหรัฐอเมริกาได้สำเร็จนะเป็นครั้งที่ 12 ในหน้าประวัติศาสตร์และก็เป็นครั้งที่ 11 ติดต่อกันนับตั้งแต่ปี 1986 เป็นต้นมาโดยทัพโสมขาวเองผ่านเข้ารอบนะฮะด้วยผลงานการแข่งขันทั้งสิ้น 9 นัดชนะไป 5 เสมอไป 4 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 16 เสียไปทั้งหมด 7 ประตูไว้ทั้งหมด 19 แต้มหลังจากฝูงของกลุ่มแม้ว่ายังคงมีเหลือนัดสุดท้ายของรอบ 3 และเปิดรังจะพบกับคูเวตก็ตามทีส่วนด้านอิมแจบยองเปิดเผยบอกว่าผมขอแสดงความยินดีจากใจทีมชาติเกาหลีใต้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นหนึ่งในพลังสำคัญของฟุตบอลเอเชียผมภูมิใจกับความมุ่งมั่นตั้งใจของนักกีฬาทุกคนโดยความทุ่มเทของทีมชาติไม่เพียงแค่สร้างผลงานในสนามเท่านั้นและเป็นการสร้างพลังใจของคนทั้งชาติผมขออวยพรในครั้งนี้ให้กับนักกีฬาทุกคนไม่ประสบปัญหาการบาดเจ็บและก็เตรียมทีมให้พร้อมก่อนจะลุยรายการระดับโลกในครั้งนี้เพิ่มเติมกันต่อไปนะ เว้นแต่ว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเกาหลีใต้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ทีมแชมป์ไทยลีก 10 สมัยปิดดีลคว้าโรเบิร์ต บาวเออร์แทนที่ครูนะโดยทางด้านของสโมสรบุรีรัมย์ทีมแชมป์ไทยลีก 10 สมัยเตรียมที่จะคว้าตัวโรเบิร์ต บาวเออร์แนวรับจากสโมสร เนฟซี PFK ทีมในลีกสูงสุดของอาเซอร์ไบจานมาร่วมทีมในฤดูกาล 2025 ซึ่งดาวเตะชาวเยอรมันในวัย 30 ปีส่วนสูง 183 เซนติเมตรเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็ก แบ็กขวาและก็กองกลางตัวรับนะฮะเคยติดทีมชาติเยอรมนีชุดเยาวชนU20 ปีและก็ชุดคว้าเหรียญเงินฟุตบอลชายโอลิมปิกเกม 2016 ในครั้งนี้มาแล้วโดยส่วนผลงานเกมกับ FC PFK ในฤดูกาล 2024 ลงเล่นไปทั้งหมด 15 นัดก่อนจะเตรียมย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพปราสาทสายฟ้าในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะโดยสำหรับโรเบิร์ต บาวเออร์เองเริ่มต้นจากการเป็นแข้งเยาวชนของสโมสรคาสรูนะฮะ SC ก่อนที่ปี 2014 จะย้ายไป FC อินสโกดัช ลงเล่นให้กับทีมทั้งลีกรองและก็ลีกสูงสุดของเยอรมันทั้งสิ้น 43 นัด ยิงไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จนกระทั่งปี 2016 นะฮะ ถูกทางด้านของเวนเดอร์เบรนเมนซื้อตัวด้วยราคา 2.5 ล้านยูโร ได้ลงเล่นให้กับทางทีมทั้งสิ้น 46 นัด ยิงไป 1 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์โดยปี 2018 ถูกเบรนเมนปล่อยยืมไป FC เนชเบิร์กนะฮะ ลงเล่นให้ทีมไปทั้งสิ้น 24 นัด จนหมดสัญญายืมตัว ต่อมาในปี 2019 ก็ถูกทางด้านของฝั่งเบรนเมนปล่อยขาดไป อาร์เซนอลตูราทีมในลีกรัสเซียอยู่กับทีม 2 ฤดูกาลลงเล่นทั้งหมด 41 นัด ยิงไป 3 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จนหมดสัญญาก็ย้ายไปที่เซนทรีเดียมจากเบลเยียม อันไซจากซาอุดิอาระเบีย และก็ล่าสุดทางด้านของเนชชี่ PFK จากอาเซอร์ไบจานในครั้งนี้ ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสุพนัทรับเลยว่าช้างศึกเสียเปรียบรูปร่างในเกมดวลกับเติร์กเมนิสถานในช่วงวันอังคารที่ถึงนี้ โดยกันนี้ทางด้านของฝั่งแนวรับจอมบุกทัพช้างศึกเผยเตรียมรับมือกับแข้งเติร์กเมนิสถานมาดี แม้ว่าทีมจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างก็ตามที โดยสุพนัทบุรีรัตน์แบ็คขวาของทีมชาติไทยชุดใหญ่ เผยก่อนจะพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีนัดที่ 2 โดยเจ้าเซฟได้เปิดเผยบอกว่า พวกเราเองนั้นก็เตรียมตัวกันมาดีครับ ศึกษาคู่แข่งกันมาอย่างดีสำหรับความพร้อมก็เต็มที่ครับ ส่วนด้านของสภาพอากาศผมคิดว่าอากาศดีนะครับ แต่เรื่องในสนามก็อาจจะต้อง ปรับจังหวะนิดนึงเวลาซ้อมครับ เพราะว่าเป็นหญ้าเทียมที่เราเองนั้นไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่นัก ส่วนด้านนักเตะของเติร์กเมนิสถานเองนั้นก็มีรูปร่างที่สูงใหญ่และก็มีความเร็ว ผมเองก็ไม่ค่อยกังวลอะไรครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเขามีอะไร มีศักยภาพขนาดไหน ส่วนตัวผมเองก็คิดว่าเตรียมตัวมาอย่างดีครับ โดยการมาเยือนเป็นเกมที่ยากอยู่แล้ว ในครั้งนี้ครับ ซึ่งพวกเราเองเนี่ยก็ต้องรับมือให้ดี พยายามที่จะมีสมาธิตลอด เป้าหมายของเราก็แน่นอนครับ ต้องชนะเพื่อจะเก็บ 3 แต้มให้ในการรอบต่อไป เราต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้น โดยโปรแกรมนัดต่อไปของฟุตบอลชายทีมชาติไทย จะทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก matchday ที่ 2 พบกับเติร์กเมนิสถานที่อัสคาบัตสเตเดียม วันที่ 10 มิถุนายน เวลา 22 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport และก็ True Vision Now ในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ ขอนอกเรื่องสักหน่อยนะฮะ เมื่อ AFC ประกาศทีมที่ผ่าน Club Licensing AFC ในฤดูกาล 2025 โดยกันนี้ AFC เปิดเผยรายชื่อทีมในศึกไทยที่ผ่าน Club Licensing และก็สามารถจะแข่งขันระดับทวีปในช่วงซีซั่นหน้าได้ ซึ่งสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียประกาศนะฮะรายชื่อสโมสรที่ผ่านการรับรอง AFC Club Licensing สามารถเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลระดับสโมสร ระดับทวีปในฤดูกาล 2025 ได้ โดยสโมสรในประเทศไทยผ่าน Club Licensing มีทั้งหมด 8 ทีมดังต่อไปนี้ทรูแบงคอก BG ปทุม บุรีรัมย์ สิงห์เชียงราย ชลบุรี FC เมืองทองยูไนเต็ด การท่าเรือ FC ราชบุรี FC โดยสำหรับการแข่งขันฟุตบอลระดับสโมสรในทวีปในฤดูกาล 2025 ซึ่งได้ประกอบไปด้วยรายการประกอบไปด้วย AFC Champions League Elite AFC Champions League 2 และก็ AFC Challenge League ในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมสโมสรตัวแทนของประเทศไทยกันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ